สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของอาหางปลา นะครับ หางปลาที่ใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับ ก็หลายคนอาจจะเป็นปัญหานะครับ ปัญหาอะไรอย่างเช่นตัว พาว เอ็ม อาร์ ตัวนี้เนี่ย นะครับ ปัญหาของมันคือเจ้าตัวรูตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูแป๊บหนึ่ง นะครับ ตัวปัญหาที่เราเจอก็คือเนี่ย นะครับ เวลาที่เรามาหมุนใส่พวกสายแบตเตอรี่ หรือว่าที่เป็นสายแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ บางทีเราต้องการที่จะใช้สายไฟขนาดใหญ่ๆนะครับ อย่าง สิบ square mil อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูให้รูดูรูนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ มันเล็กนิดเดียว บางทีเรามีสายเบอร์สิบนะครับเนี่ยสายเบอร์สิบนะครับ สิบ square mil เอาเข้าไปไม่ได้ นะครับ แก้ไขปัญหายังไง ถ้าสมมุติว่าเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ มัน มันไม่แน่นนะครับ มันหลวม มันเกิดการ spark กันขึ้นนะครับ ไฟ DC แล้วบางทีมันเข้าไปโดนกันครับขั้วบวกขั้วลบโดนกัน ไฟช็อตตรงนี้ไหม้ นะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอเลย นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาลองสาธิตวิธีการให้ดู ก็จะมีหางปลานะครับเขาเรียกว่าหางปลาหางหนูนะครับ ลักษณะประมาณนี้ นะครับ หางหนูตอนนี้ผมมีอยู่สองไซส์นะครับ เนี่ยครับ เป็น เงินชุบนะครับ เป็น เป็นเหมือน คือมันชุบอะนะครับ พอผมเอาความร้อนลนไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีทองแดงออกมาด้วย ตัวเนี้ยใส่กับสายไฟเบอร์สิบ square mil ได้พอดีเลยนะครับ เนี่ยใส่พอดีเราก็เข้าหัว นะครับ เข้าหัวเสร็จปุ๊บก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ ลักษณะประมาณนี้ เราก็เอาตัว ท่อหดเนี่ยมาหดเข้าดีๆนะครับ มันก็จะแน่นเลย ทีนี้เวลาที่เรามาใส่กับเจ้าตัวนี้ครับ มันจะเข้าพอดีเลยนะครับ แล้วแน่น นะครับ เราก็หมุนเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับ ด้วย ไขควงนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อนี้พาวมาเนี่ย นะครับ มันก็จะหมุนหมุนเข้าไปเลยนะครับ เป็นไขควงแบนหมุนให้มันแน่นเลยนะครับ ไม่มีหลุด ไม่มี spark นะครับ แน่น นะครับ อันนี้คือลักษณะของหางปลา อันนี้เป็นหางปลาแบบหางหนูนะครับ ที่ผมไปเจอมาคือหางปลาแบบหางหนู นะครับ ประมาณนี้เลย สองไซส์ นะครับ ทีนี้หางปลาตัวต่อไป อันนี้ก็เป็นทั่วไปเลยนะครับ ทั่วไปเลยที่เราใช้กับพวกขั้ว terminal พวกปลั๊ก terminal ต่างๆนะครับ เราก็ใช้แบบตัวนี้ ลักษณะนี้ก็จะเป็นเอาไว้ใช้กับที่เป็นเบรกเกอร์ นะครับ เบรกเกอร์เช่นประมาณนี้ นะครับ จริงๆมันสามารถใช้ได้กับพวกสายไฟเลยแหละนะครับ แต่เนี้ยผมก็ใส่ปุ๊บมันก็จะแน่นนะครับ มันก็จะดูสวยงามเข้าไปอีกนะครับ หน้า contact มันก็นี้ แล้วก็ปริมาณของการไหลของกระแสเนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูให้เหมาะสมด้วย นะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้ตัวเนี้ยทนได้แค่ ห้าสิบ แอมป์ แต่เราไปโหลดสักประมาณ ร้อย แอมป์เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ร้อนไหม้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ต้องดูความความเหมาะสม ทีนี้ตัวของตัวแบตเตอรี่นะครับ ที่มันใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย เราก็ใช้หางปลาชนิดที่แบบว่า รองรับกระแสสูงๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ นะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็หาของดีๆมาใส่หน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเปื่อยไม่ใช่ว่าจะเปื่อยแล้วก็ไปใส่แบบนั้นเลยนะครับ อันนี้เราก็หมุนเอาสกรูเอาน็อตมาขันเข้าแน่นๆนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเขาไว้ใช้ทำอะไรนะ แต่ผมเนี่ยเอามาไว้ต่อสายแบตเตอรี่นะครับ ที่มันมีขนาดใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะมาเข้าสองด้านเลย แล้วผมก็จะหนีบด้วยไอ้พวกคีมเข้าหางนี่แหละคีมย้ำหางนี่แหละประมาณนี้ นะครับ ให้มันแน่นเลย นะครับ ให้มันแน่น แล้วก็ตะกั่วลงไป แล้วค่อยข้อหด ทับไว้ นะครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กัน นะครับ ในการใช้เจ้าตัวหางปลา ทีนี้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือคีมเข้าหางนะครับคีมคีมย้ำหัวเขาเรียกว่าคีมย้ำหัว เนี่ยผมก็ใช้อยู่ สาม ตัวประมาณนี้นะครับของตลาดทั่วไปครับ อันนี้ก็ชุดเล็กเลยนะครับ เป็นชุดปลอกสายไฟแต่ผมก็สามารถที่จะใช้มันบีบได้ นะครับ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ สามารถที่จะย้ำ เบอร์ สิบหก ได้เลยนะฮะ แล้วก็ชุดเล็กๆ แต่ก็ไม่เล็กมาก แล้วก็ ตัวย้ำหางปลาที่มันเป็นแบบเหมือนของ เอ็ม ซี โฟร์ อ่ะนะครับ มันก็สามารถที่จะย้ำพวกนี้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็เลือกใช้ตามการใช้งาน นะครับ ยกตัวอย่างที่ผมเข้าไว้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ เนี่ยฮะ ที่ที่เข้าไว้นะครับ อันนี้เป็นสาย พี วี เอฟ วัน นะครับ เอาไว้เข้ากับตัวเบเกอร์นะครับ ที่มาจากแผงกับขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ อันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่ต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับในเรื่องของหางปลาที่ใช้ในงานโซล่าเซลล์นะครับกับ charger ตัวนี้ นะครับ วันนี้ก็มาพบกันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ มีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ พยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ